สวัสดีจ้าทุกคน มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นคลิปวิดีโอเก่าคือเก่าจ้าถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นช่วงเอ่อหิมะตกหลายๆเนาะจ้าสิพามาชมบรรยากาศอ่าคล้ายๆบ้านการ์ตูนเด้เคยเห็นบ่ที่เคยเบิ่งในหนังการ์ตูนนะสิเป็นแบบเดียวกันเด้จ้า บ้านแถบนี้ก็สิเป็นโซนบ้านเอ่อแถบหมู่บ้านเก่าเนาะจ้าสิเป็นแบบ เอ่อหมู่บ้านที่แบบเขาเจ้าสร้างแต่แรกๆที่ตั้งเมืองนี่เลยเนาะจ้ะมันก็สิเป็นบ้านแบบมีสีสันแหน่แล้วก็สิเป็นบ้านแบบบ้านการ์ตูนแหน่แบบเฮาเฮาเบิ่งในหนังการ์ตูนน่ะจ้ะเห็นบ่สิเป็นแบบสีสัน แบบหลังน้อยๆตะเปาะตะแปะ หลังตะมุตะมินะจ้ะหลังเป็นตะเบิ่งแบบตาฮักน่ะค่ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะก็สิเป็นบ้านแบบ ตาฮักสีสันเห็นบ่แบบคือบ้านการ์ตูนเลยเด้ก็สิเป็นปล่องไฟขึ้นเนาะปล่องไฟที่เขาเจ้าเอ่อ เอาไว้ ที่ว่าเพื่อความอบอุ่นในบ้านน่ะนะเขาเจ้าสิดังไฟในบ้านแล้วก็สิเป็นปล่องไฟขึ้นเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะแถบโซนนี้ก็สิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มเลยทางนี่จ้ะเห็นบ่ มันสิเป็นปล่องไฟขึ้นเด้สิเป็นบ้านทรงเก่าเนาะก็สิเป็นแบบนั้น แถบนี้เห็นบ่ก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเต็มแถบทางเลยบ้านก็สิเป็นสีสัน เบิ่งบ้านแต่ละหลังเบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่สิเป็นสีแตกต่างกันเลย ต้นไม้ก็สิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆบ้านก็สิเป็นแบบติดๆติดๆกันไปเลยสิบ่ค่อยมีพื้นที่บ้านกว้างคืออันแบบบ้านสมัยใหม่เนาะ แถบโซนนี้ สิเป็นคล้ายๆบ้านเก่าบ้านเก่าแก่เลยล่ะจ้ะแถวนี้เห็นบ่ สิเป็นบ้านหลังน้อยๆแบบทรงงามๆคือในหนังการ์ตูนนี่จ้ะ เบิ่งไปเพลินๆตาเด้ เห็นบ่ก็ต้นไม้ก็สิเป็นใหญ่ๆปกคลุมถนนไปเลยเส้นนี้เห็นบ่สิเป็นปล่องไฟนะคือในหนังการ์ตูนเด้แบบที่เฮาเบิ่งในหนังการ์ตูนสมัยแต่ก่อนน่ะเห็นบ่นี่ แบบในหนังการ์ตูนจั่งใดจั่งซั้นเลยสิเป็นบ้านหลัง ตะเปาะตะแปะหลังน้อยๆแบบตาฮักตาฮักน่ะจ้ะเห็นบ่สิเป็นปล่องไฟเนี่ย ปล่องไฟอั่นเขาเจ้าดังไฟในบ้านนะเพื่อให้ความอบอุ่นแต่ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ บ่ค่อยได้ใช้กันแล้วล่ะจ้ะคุมื้อนี้เขาสิใช้ฮีตเตอร์กันเนาะสิบ่ใช้แล้วไอ้ที่แบบดังไฟดังฟืนในบ้านแต่คือสมัยแต่กี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนแถบหมู่บ้านเก่านั่นล่ะเนี่ย บ้านก็สิติดๆกันไปเบิดเลยเนี่ย สิเป็นตาฮักเลยจ้ะบ้านตะปุตะปิสีสันแบบ แบบอ่าสีตัดกันน่ะนะจ๊ะมันสิบ่เป็นสีโทนเดียวกันคือสมัยคุมื้อนี้เนาะ เห็นบ่บ้านคือคือในหนังการ์ตูนคือแบบที่เราเห็นเราเบิ่งในหนังการ์ตูนแบบสมัยแต่กี้น่ะเนาะเราเบิ่งในโทรทัศน์เห็นบ่แต่กี้น่ะ นี่สิเป็นทรงบ้านเก่าแถบบ้านหมู่บ้านเก่าแถวนี้เห็นบ่เนี่ย สิเป็นแบบในหนังการ์ตูนได้เห็นแล้วโอ้สะออน ละลานตาจ้ะไอ้ที่ถ่ายมานี่ถ่ายได้บ่เบิดเด้จ้ะมันสิมีสองข้างทางเนาะ ถ่ายข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็บ่ได้ถ่ายจั่งซั้นน่ะนะจ้ะ เบิ่งกันไปเพลินๆเด้จ้ะนี่ เห็นแล้วก็โอ้ยสะออน ถ้าแถบแบบในเมืองใจกลางเมืองก็บ่มีเด้จ้ะสิเป็นมีแต่ตึกสองชั้นสามชั้นไปพู้นน่ะอันแถบโซนนี้ก็สิเป็นแถบหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่เนาะ มันก็สิเป็นแบบเอ่อแถบโซนบ้านเก่าแก่แหน่เห็นบ่สิเป็นหลังน้อยหลังใหญ่สลับกันไป แต่ส่วนมากสิเป็นแบบหลังกำลังตะปุตะปิอันตาฮักน่ะนะจ๊ะ เบิ่งแล้วแบบโอ้ยเพลินตาอีหลี แต่ว่าช่วงนี้อันแถบโซนในหมู่บ้านก็สิไฟแดงหลายแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะสิเป็นสี่แยกไฟแดงหลายจักหน่อย ก็ค่อยๆไป นี่ล่ะจ้ะเบิ่งไปบรรยากาศเห็นบ่สิเป็นสีสันสลับกันเบิ่งติล่ะ สวยเด้อจ้ะตัดกันกับไอ้ หิมะขาวๆเนาะ ต้นไม้ก็ใหญ่ๆปกคลุม ถ้าช่วงเนี่ยเข้าหน้าหน้าหน้าร้อนนี่จ้ะจักหน่อยเนี่ยโอ้ยหญ้าเขียวๆนี่ต้นไม้ก็ปลงปลงใบเบิดนี่เนาะผลิใบออกเบิดนี่เขียวแบบชอุ่มแบบงามไปคนละแบบเลยจ้ะ ช่วงหน้าหนาวก็สิงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ช่วงที่แบบหิมะตกอ่า หิมะขาวๆขอบทางนั้นมาบ่ได้เลยจ้ะโซนนี้นะ หิมะมันหลายโพดจ้ะรถรถเก๋งธรรมดานี่แล่นแล่นยากจ้ะ นอกจากเป็นรถกระบะแบบ four wheel อันนี้ก็สิเป็นไอ้ อันนี้นอกจากกระดอกกระรอกเด้อจ้ะนี่เห็นบ่อยู่ต้นไม้ กำลังงอกๆงอกๆงอกๆอยู่นะ กระรอกตัวใหญ่ๆซูมก็บ่ค่อยเห็นปานใดดอกจ้ะเนี่ย พอดีช่วงติดไฟแดง เห็นพอดีนะ ตัวใหญ่ใหญ่กระรอกธรรมชาติเนาะ บ่คือบ้านเฮาเด้อจ้ะบ้านเฮานี่บ่มีเห็นแนวจั่งซี้ดอกจ้ะเขาจับกินเบิด อยู่นี่ตามธรรมชาตินี่หลายจ้ะแฮ่งต้นไม้หลายๆนี่มันอยู่หลายคือหยังนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งเด้อจ้ะบ้านเขาเจ้าเห็นบ่ ก็สิเป็นแบบสีสันสลับกันเนาะ กำลังแบบสีตาฮักตาฮักนะจ้ะบ้านก็สิเป็นแบบนี้ล่ะติดๆติดๆกันไปเลยข้างทาง บ้านน้อยหลังน้อยหลังใหญ่สลับกันไปจ้ะ เบิ่งแล้วเพลินตาคือหยังนี่เห็นบ่นี่ปล่องไฟบักใหญ่ๆนี่สมัยแต่กี้เขาเจ้าดังไฟในบ้านเนาะ เพื่อให้ความอบอุ่นช่วงหน้าหนาว แต่คุมื้อนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยใช้กันแล้วล่ะจ้ะ มันเป็นควันในบงในบ้านเนาะเขาเจ้าก็ใช้ฮีตงฮีตเตอร์ไปพู้นล่ะคุมื้อนี้ทันสมัยไปหน้าคือกันกับบ้านเรานั่นล่ะ อันนี้ก็สิวิวข้างทางเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ บรรยากาศ โอ้คันเป็นแบบหิมะตกใหม่ๆนี่แฮ่ง บ่บ่มีฝุ่นบ่มีอิหยังนี่แฮ่งงามกว่านี้เลยจ้ะนี่ แต่ว่าปกติมันก็มาบ่ได้เนาะเบิ่งเบิ่งบ้านหลังนั้นเด้อจ้ะเห็นบ่ สีออกฟ้าๆจักหน่อยโอ้งามงามจ้ะ ตัดกับสีหิมะสีขาวๆเนาะเห็นบ่ บ้านก็สิเป็นหลังตะมุตะมิหลังน้อยๆคือบ้านในการ์ตูนเด้จ้ะ แบบเดียวกันเลยกับแบบไอ้เฮาเบิ่งหนังการ์ตูนสมัยแต่เด็กน้อยเนาะ สิเป็นบ้านตะเปาะตะแปะนะโอ้แบบสะออนน่ะจ้ะเห็นแล้ว ต้นไม้ก็ใหญ่ๆเนาะขอบทางนะ รอบๆทางถนนนี่เห็นบ่สิเป็นบ้านคือในหนังการ์ตูนเลยแหละจ้ะแถบโซนนี้นะ เบิ่งเด้อสีบ้านเขาเจ้า เบิ่งแล้วแบบมันสบายหูสบายตาดีนะจ้ะ สะออนสะออน เบิ่งไปบรรยากาศจ้ะ แต่ช่วงนี้เบิดแล้วจ้ะหิมะนี่บ่มีให้เห็นแบบนี้แล้วจ้ะอันนี้ก็สิเป็นคลิปวิดีโอเก่าเนาะจ้ะถ่ายไว้ตั้งแต่วันแต่ช่วงสองเดือนที่แล้วนะจ้ะมีแต่ช่วงเดือนมีนา เห็นบ่บ้านสีโทนบ้านเขาเจ้า สีแบบงามงามจ้ะมันตัดกับหิมะแล้วโอ้เข้ากันคือหยังนี่ เบิ่งแล้วสำบายหูสำบายตาคือหยังนี่จ้ะ สะออนเห็นแล้วก็ได้ เห็นแล้วก็อดใจถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งบ่ได้จ้ะ เอามาแบ่งปันกันเบิ่งเนาะ บ้านเฮามันบ่มีแบบทรงบ้านแนวจั่งซี้นะจ้ะเอามาสู่กันเบิ่ง เบิ่งเด้อบ้านตะปุตะปิแบบ ทรงน้อยๆตะเปาะตะแปะเป็นตาฮักคือหยังนี่จ้ะบ้านเขาเจ้าเบิ่ง แฮ่งช่วงหิมะตกแนวจั่งซี้นะจ้ะหิมะขาวๆเนาะแฮ่งโอ้ย สะออนเบิ่งติล่ะแต่ละบ้านนี่ สีฟ้าสีขาวตัดกันกับหิมะเนาะมันโอ้ย สะออนเห็นแล้วก็สะออน แต่ว่าเวลาหิมะตกก็บ่สะออนนำเด้จ้ะ กวาดนี่เมื่อยคือหยังนี่ เวลากวาดหิมะนี่โอ้ยแอวเดแอวเด้งแบบคืออั่น ปานขุดไร่ขุดนาบ้านเฮาพู้นล่ะ มันจะชมบรรยากาศ อันนี้ในซอยหมู่บ้านเขาเจ้าดอกจ้ะนี่เลาะเลาะเบิ่งในซอยหมู่บ้านเขาเจ้า บางทีละรถก็สิจอดตะเบาะตะแมะอยู่หน้าบ้าน บ้านเขาเจ้าก็สิเป็นตะเปาะตะแปะติดกันแบบพื้นที่บ้านสิบ่ค่อยหลายเดะสมัยแต่กี้จ้ะเห็นบ่เขาเจ้าสิปิดปลูกติดๆติดๆกันเลยจ้ะนี่ คือโซนแถบบ้านต่างจังหวัดบ้านเฮาเลยล่ะจ้ะนี่ เบิ่งเด้อบ้านแบบมันมีแต่หลังตาฮักน่ะจ้ะสีสันก็แบบว่าตัดกันกับไอ้สีหิมะขาวๆเนาะ ต้นไม้ก็ใหญ่ๆโอ้เห็นแล้วก็สะออน สำบายหูสำบายตาเบิ่งแล้วแบบ แบบเดียวกันเลยกับในหนังการ์ตูนที่เราเบิ่งสมัยเด็กน้อยน่ะจ้ะ เบิ่งแล้วแต่ละหลังเห็นบ่ สีสันบ้านเขาเจ้า เบิ่งแล้วก็สะออนไปนำอู้อลังการ ละลานตาน่ะจะเห็นแล้วแบบ โอ้ระลึกถึงคือจั่งเบิ่งในหนังการ์ตูนนี่ล่ะจ้ะแบบใดแบบนั้นเลย หิมะก็ขาวๆเนาะโอ้คันแม่นช่วงที่แบบหิมะตกหลายๆเนาะแบบไอ้หิมะยังแบบมันมันค้างอยู่หลังคาหลายๆน่ะจ้ะแฮ่งสิเป็นตาเบิ่งเด้จ้ะนี่แถบโซนบ้านแถบนี้นะเบิ่งติล่ะ อันนี้มันคันแม่นช่วงตกหลายๆเนาะหิมะตกหลายๆมันก็มาบ่ได้เนาะจ้ะขับรถก็ขับมายากแหละจ้ะมามาบ่ได้ดอกแถบโซนนี้นะหิมะมันหลาย คนเที่ยวก็เที่ยวยากเที่ยวลำบากเลยจ้ะบ้านแถวนี้นะเพราะว่าหิมะมันมันตกหลายเนาะรถแล้วมันแล่นยากจ้ะนอกจากแบบรถกระบะสูงๆใหญ่ๆน่ะจ้ะมันถึงสิมาง่ายเบิ่งติละบ้านแต่ละหลังเขาเจ้านั่นเป็นตาฮักตาฮักเนาะแบบบ้านการ์ตูนเลยเด้จ้ะเบิ่งติละสีสันเห็นบ่ตะเปาะตะแปะหลังน้อยๆแบบหลังน้อยๆแบบตาฮักตาฮักน่ะจ้ะเบิ่งเด้อเห็นบ่แล้วแล้วมันสิบ่แม่นโทนสีเดียวกันเด้จ้ะแต่ว่าสีก็กลมกลืนแบบอันตัดกันตาฮักน่ะจ้ะสีงามเบิ่งสิเป็นหลังน้อยๆตะเปาะตะแปะน่าฮักตะมุตะมิเบิ่งแต่สีบ้านเขาเจ้าพู้นน่ะบ้านสมัยแต่กี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดมีแต่บ้านหลังตาฮักตาฮัก ถ้าเทียบกันกับอีกโซนโซนออกไปทางทางเหนือเนาะก็สิเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังใหญ่ๆเด้อจ้ะสิบ่แบบจั่งซี้เด้สีก็สิแบบว่าออกโทนขาวๆแบบบ่มีสีสันแบบจั่งซี้เด้อจ้ะโทนซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดปลูกบ้านเนาะสิเป็นโทนแบบออกขาวออกสีมุ่นๆจักหน่อย ออกสีครีมๆไปจั่งซั้นน่ะจ้ะหาเบิ่งแบบจั่งซี้บ่ได้เดะส่วนมากสิมีแต่โซนตรงนี้ล่ะจ้ะสิเป็นกระจุกเดียวตรงคล้ายๆใจใกล้ๆใจกลางเมืองน่ะจ้ะมันสิเป็นแถบหมู่บ้านเก่าเนาะหมู่บ้านที่เขาเจ้าเริ่มสร้างแต่แรกๆน่ะนะจ๊ะมันก็สิเป็นบ้านติดๆกันแล้วบ้านก็สิอั่นแบบสร้างขึ้นตะมุตะมิโซนอันนี้ก็สิออกมาจากนอกหมู่บ้านนั่นแล้วจ้ะนี่ก็สิเป็นพวกเอ่อเป็นคล้ายๆลานพวกสวนสาธารณะอิหยังเขาเจ้านั่นล่ะจ้ะประมาณนี้นะแล้วแถบโซนโซนแถบนี้เนาะมันก็สิเป็นแบบพื้นที่บ่ราบเลยจ้ะสิเป็นแบบเป็นเนินไปแหน่เป็นภูไปแหน่จั่งซี้จ้ะเห็นบ่เขาเจ้าสิปลูกบ้านแบบว่าคันคันแม่นแบบเว้าง่ายๆก็สิแบบคล้ายๆโซนแถวอ่าแถบภาคเหนือบ้านเราเนาะจ้ะตามภูตามเขาจั่งซั้นน่ะนะเขาเจ้าจะปลูกบ้าน แบบตามตามที่เนินก็ปลูกตามเนินน่ะจ้ะบ่มีการถมดินบ่มีการไถดินเดะจ้ะเขาเจ้าสิปลูกตามสภาพภูมิประเทศจั่งซั้นเลยแบบอยู่โนนก็ปลูกโนนไปจั่งซั้นนะจ้ะ ที่สูงก็ปลูกตามที่สูงเลยเห็นบ่มันสิเป็นคล้ายๆเป็นเนินเป็นสันขึ้นนะ มันสิมีอีกอยู่โซนหนึ่งแล้วจ้ะแถบที่แบบเขาเจ้าสร้างบ้านมันสิเป็นคล้ายๆเป็นที่ลาดลงมาเนาะ ปลูกบ้านนี่แบบ เรียงเรียงเรียงกันมาเลยจ้ะสิแบบคือบ้านบนดอยนะจ้ะแถวแถวบ้านบนดอยบ้านเฮานะ สิงามงามเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปแล้วสิถ่ายมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆพวกคอนโดเขาเจ้าดอกนี่จ้ะเนี่ย เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดเนาะแถบโซนนี่ สิบ่แม่นบ่แม่นโซนในหมู่บ้านละจ้ะนี่ เป็นพวกอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดไปเนาะจ้ะแถบโซนนี้ แต่ว่าสิบ่มีบ่มีตึกสูงแบบคืออันโซนในเมืองบ้านเฮาบ่คือในกรุงเทพเด้จ้ะ บ่คือในเมืองใหญ่ๆเนาะพวกนิวยอร์กพวกอิหยังจั่งซั้นนะสิเป็นตึกสูงๆแม่นบ่จ้ะอันนี้สิเป็น ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็บ่เกินสองสามชั้นสี่ชั้นประมาณนี้นะจ้ะถ้าสี่ชั้นนี่ก็สิเป็นแบบว่าตึกสมัยใหม่แล้วเด้ สิบ่ค่อยมีตึกสูง ถ้าตึกสูงนี่มีอยู่ตึกเดียวจ้ะสิเป็นตึกไอ้ ที่แบบว่าอันเป็นของรัฐบาลน่ะจะมีอยู่ตึกเดียวในเมืองนี่นะที่สูงกว่าหมู่มีอยู่ตึกเดียวอีหลีนี่จ้ะ ตึกเดียวเขารออยู่ นอกนั้นก็สิเป็นมีแต่บ้านหลังต่ำๆหลังเตี้ยๆดอกจ้ะบ่ค่อยสูงอันนี้สิเป็นพวกตึกธนาคารอิหยังนะจ้ะ อันนี้โซนนี้ว่าสิซูมให้เบิ่งได้จ้ะนี่เห็นบ่สิเป็นเนินเขาเป็นแบบสิว่าภูเขาก็บ่แม่นน่ะจ้ะมันเป็นแบบที่ราบสูงนะจ้ะอันนี้ สิเป็นภูเด้ถ้าแนมแบบตาเปล่านี่สิเห็นแบบงามๆเห็นชัดจ้ะแต่ว่าในกล้องนี่สิบ่ค่อยปานใด อันนี้โซนนี้เห็นบ่ตึกผ่านมาแล้วว่าหั้นนี่จ้ะ ตึกสูงๆเห็นแวบๆแวบๆนะอันนั้นล่ะสูงสูงกว่าหมู่ล่ะจ้ะนั่น ในเมืองนี่มีอยู่ตึกเดียวนะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นโซนบ้านเนาะแถบๆ แถบๆบ้านไอ้ออกมานอกแหน่จักหน่อย อันนี้นะเห็นบ่สิเป็น อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นตึกไอ้เป็นพวกโบสถ์บ่ เนี่ยจ้ะนี่โซนแถบบ้านบ้านเก่าเขาเจ้า เป็นบ้านหมู่บ้านเก่าแก่ว่าซั่นซะจ้ะแถบนี้ เห็นบ่บ้านก็สิเป็นแบบติดๆกันเลยจ้ะสิบ่ค่อยมีเนื้อที่หลายดอกจ้ะนี่ สิเป็นแบบบ้านติดๆกันบ้านน้อยๆหลังน้อยๆตะเปาะตะแปะเป็นตาฮักตาฮักนะจ้ะ เบิ่งแล้วก็สะออนไปนำเนาะ เห็นบรรยากาศ สะออนบรรยากาศไปนำกันเนาะจ้ะเบิ่งบรรยากาศเพลินๆไปเรื่อยๆเด้จ้ะ แถบข้างทุ่งข้างทางเนาะเบิ่งติ บ้านเขาเจ้าต้นไม้ก็ใหญ่ๆ มื้อนี้อั่นท้องฟ้าก็เป็นใจแท้เด้จ้ะมื้อนี้นะเบิ่งติบ้านเขาเจ้า แบบหลังตะมุตะมิ แบบในหนังการ์ตูนนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งแล้วโอ้เพลินหูเพลินตาดีคือหยังนี่ เห็นแล้วก็สะออนเบิ่งเด้อบ้านหลังนี้เห็นบ่ ก็สิเป็นสีตัดกันเลยจ้ะนี่ สีส้มอิฐสีอันนี้เนาะ เห็นแล้วแบบ โอ้งามสะออนนำเขาเจ้าจ้ะ เบิ่งเพลินๆไปเลยจ้ะเบิ่งไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิรีวิดีโอให้มันแบบไวๆแหน่จักหน่อยเลยจ้ะเพราะว่าสิบ่ค่อยมีบ้านปานใดดอกจ้ะบ่ค่อยมีบ้านงาม เห็นบ่อันนี้จ้ะก็สิเป็นบ้านเก่าๆแล้วเด้จ้ะนี่โซนแถบนี้คือกัน ถ้ามีต้นไม้ใหญ่ๆนี่แม่นโลดจ้ะ สิเป็นแถบโซนบ้านเก่าแก่แล้วจ้ะแถวนี้ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ ปีหน้าบ่แน่ดอกจ้ะปีหน้าอาจสิหิมะบ่หลายแบบจั่งซี้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าปีนี้โอ้ยหนาวก็หนาวสุดๆแล้วจ้ะปีนี้หิมะนี่ตกตกหลายแรง เห็นบ่จ้ะคือบ้านการ์ตูนบ่ เห็นบ่สีเขียวๆตัดกันแบบเข้ากันขนาดกับสีอันหิมะขาวๆเบิ่งติล่ะจ้ะโซนบ้านนี่ เห็นบ่ปล่องไฟสูงๆนั่นจ้ะปล่องไฟเด้นั่นจ้ะ แบบเดียวกันกับในหนังการ์ตูนที่เราเบิ่งในหนังการ์ตูนสมัยเด็กน้อยน่ะจ้ะแต่กี้น่ะ เห็นบ่ สิเป็นแบบเดียวกันเลยจ้ะ นั่นเห็นบ่ปล่องไฟใหญ่ๆนั่นน่ะ สิเป็นปล่องไฟขึ้นน่ะจ้ะเห็นบ่เป็นเป็นแบบท่อปล่องสี่เหลี่ยมน่ะจ้ะ เห็นเป็นปล่องขึ้นสูงๆนั่นน่ะล่ะจ้ะปล่องไฟ เขาเจ้าดังไฟในบ้านเห็นบ่อันนี้ บ้านหลังส่วนมากส่วนมากบ้านบ้านที่เป็นแบบทรงเก่าๆสมัยแต่กี้น่ะเขาเจ้าสิเฮ็ดปล่องไฟน่ะจ้ะแต่ละบ้าน ประหยัดอั่นค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะเขาเจ้าก็สิอั่น บ่ต้องมาเสียค่าฟอกค่าไฟหลายจั่งซี้จ้ะเพิ่มความอุ่นให้ในตัวบ้านเนาะเขาเจ้าก็สิดังไฟ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็บ่ค่อยนิยมกันแล้วจ้ะนี่เห็นบ่ นี่มีทุกบ้านเลยจ้ะนี่ สิเป็นปล่องไฟขึ้นกลางบ้าน ขอบบ้านก็ว่าไปแล้วแต่สิออกแบบเนาะจ้ะ สิเป็นทรงบ้านเห็นบ่บ้านหลังนี้คือกันบ้านสีหลังสีอิฐนี่จ้ะเห็นบ่ปล่องไฟ เนี่ยหลังนี้ก็มีคือกัน สิเป็นคล้ายๆกันเบิดเลยจ้ะนี่สิมีปล่องไฟ แต่บางบ้านก็อาจสิยังใช้อยู่จ้ะบางแต่ส่วนมากนี่คุมื้อนี้เขาเจ้าบ่ค่อยใช้กันแล้วจ้ะ ว่ามันเป็นบ้านบ้านรุ่นเก่าแล้วเนาะจ้ะบ้านทรงเก่าเห็นบ่บ้านนี้ก็สีสันงามๆนะจ้ะเห็นบ่สีส้มตัดกันกับบ้านหลังอื่นก็สิ มีสีสันน่ะจ้ะเฮ็ด เฮ็ดไปแล้วก็สิมีสีสันเนาะสวยงาม อันนี้ก็สิเป็นแถบใกล้ๆใจกลางเมืองล่ะจ้ะนี่เห็นบ่เป็นตึกตึกราบ้านช่องก็สิเป็นพวกอันไอ้ตึกตึกไอ้เขาเจ้าเฮ็ดออฟฟิศเฮ็ดอิหยังกันเนาะอันนี้ก็สิเข้ามาอีกโซนหมู่บ้านหนึ่งล่ะจ้ะเนี่ยก็สิสลับกันกับพวกอันอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์นะจ้ะนี่หลังใหญ่ๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นพวกอพาร์ตเมนต์เขาเจ้าแล้วก็มีบ้านสลับกันนำหม้องก็สิเป็นคอนโดเนาะจ้ะอันนี้พวกบ้านนั่นแหละจ้ะอันนี้ก็สิมีหลังใหญ่ออกมาแหน่หลังน้อยหลังใหญ่สลับกันไปนี่จ้ะแถบโซนนี่เบิ่งไปเพลินๆกันเลยจ้ะนี่เอาความอันสวยงามของบ้านเมืองเขาเจ้ามาให้เบิ่งกันเนาะจ้ะแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละรัฐก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะสภาพแวดล้อมสภาพภูมิประเทศหมู่บ้านอิหยังก็สิแตกต่างกันไปเนาะจ้ะอันนี้เอาความสวยงามของเมืองนี้มาให้เบิ่งกันจ้ะเห็นบ่บ้านเขาเจ้าแป๊บเดียวกันเลยจ้ะกับแบบบ้านในการ์ตูนเนาะอันนี้ต้นไม้ก็สิใหญ่ๆมีแต่แบบต้นงามๆล่ะจ้ะนี่จักหน่อยนี่แบบว่าช่วงหน้าร้อนนี่จักหน่อยนี่ใบไม้มันโป่งเบิดทุกต้นนี่แฮ่งงามเด้อจ้ะเขียวแบบร่มรื่นดีคือหยังนี่จ้ะโซนนี่หญ้าที่เขาเจ้าปลูกไว้มันก็โป่งก็สิงามเนาะเขียวแบบโอ้สบายหูสบายตาจ้ะงามไปคนละแบบนะจ้ะแต่ละฤดูกาลนี่แบบว่าความสวยงามก็สิแตกต่างกันไปเนาะหน้าหนาวก็สิงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็สิหนาวแบบหนาวคักหนาวแน่อีหลีแหละจ้ะแต่หน้าร้อนนี่ก็สิแบบว่าต้นไม้ก็สิเขียวชอุ่มหญ้าเหยื่อก็สิแบบว่าเขียวไปเบิดน่ะจ้ะต้นไม้ก็เขียวหญ้าก็งามตัดกันกับแบบทรงบ้านเขาเจ้าเนาะจ้ะนี่โซนนี่เห็นบ่ต้นไม้ก็สิปกคลุมแผ่กิ่งก้านใหญ่ๆออกมาเนาะสิแบบเป็นเป็นคล้ายๆอุโมงค์เลยเด้จ้ะนี่ช่วงนี้เห็นบ่สิเป็นต้นต้นต้นไม้ใหญ่เนาะก็สิคลุมเป็นคือจั่งอุโมงค์นี่จ้ะถ่ายภาพออกมาช่วงหน้าแล้งก็งามแท้เด้จ้ะหน้าหนาวก็งามไปอีกแบบหนึ่งจ้ะแต่ช่วงเทศบาลไอ้เทศกาลคริสต์มาสนั่นเนาะจ้ะเขาจะเอาไฟมาประดับนี่แฮ่งงามจ้ะนี่โซนนี่เนาะบางทีละต้นไม้เห็นบ่มันแผ่แผ่กิ่งก้านออกมาปกคลุมให้เป็นคือจั่งซุ้มต้นไม้นี่จ้ะหน้าหนาวก็งามไปอีกแบบหนึ่งหน้าร้อนก็งามไปอีกแบบหนึ่งเป็นคนละบรรจะบรรยากาศคนละฟีลนะจ๊ะเห็นบ่สิมีหลายทรงในบ้านเขาเจ้าก็ได้นี่สีขาวก็มีพู้นนะ เป็นสีสันเป็นอันนี้ของหมู่บ้านเนาะเบิ่งแล้วแบบมันสบายหูสบายตาดีนะจ้ะ งามบ้านตะเปาะตะแปะเป็นตาฮัก บ้านหลังกำลังแบบตุมุตะมิอันนั้นนะจ้ะ บ้านหลังน้อยๆเฮ็ดความสะอาดก็ง่ายแท้เด้อนี่จ้ะบ่แม่นอันนี้เด้แต่ว่าส่วนมากบ้านบ้านเก่าบางบ้านมันก็เริ่มทรุดโทรมแหน่แล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันสร้างโอ้หลายปีแล้วเนาะ บ่แม่นบางหลังก็สิบ่แม่นเกินร้อยปีแล้วบ่จ้ะ บางหลังนี่ก็เก่าทรุดโทรมแท้เด้จ้ะ อันนี้ก็สิเข้ามาในโตโตเมืองเลยเนาะจ้ะนี่ใจกลางเมืองเลยเด้นี่ เห็นบ่ตึกใหญ่ๆก็ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะตึกบ่มีตึกสูง ตึกแบบเสียดฟ้าคือแบบเมืองใหญ่ๆเด้จ้ะสิมีประมาณนี้ล่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปด้วยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย